สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องมามากินข้าวด้วยกันวันนี้ตำมะเขือหรือซุปมะเขือ มีพริกมีไข่ต้ม มีหอมดวนสะระแหน่แล้วก็มีต้นหอมมามากินข้าวข้าวนึ่งเจ้าวันนี้อยากนึ่ง วิธีทำมีใน อี พี หนึ่งนะเจ้า อร่อยล้ำล้ำ อืมเหมาะ ใครบอกว่าทำคลิปเร็ว กินข้าวบ่ได้ จะถามคำ มาตอบคำมาตอบคำถามให้กำเนิดเจ้าเนอะ ทำคอนเทนต์ เกี่ยวกับการกิน อืมเปิ่นทำมันกันมาสุดดาสุดดำเปิ่นได้เงินกัน ปะเลอะปะโต เปิ่นทำกันทึดๆได้หมดเจ้าได้หมดจะทำคลิป กี่นาที คลิปกินก็มี คลิปการเดินทางมีหมด วันนี้คลิปกินไปได้ทำไปเยอะๆได้เดี๋ยวปีมากมันจึงเห็น ใครชอบก็ กดไลค์นะเจ้าเนอขอกดไลค์จิม ใครบ่ชอบก็ผ่าน สะระแหน่ ต้นหอม ตำใส่ปลาดุกพ่อแม่พี่น้อง จูมัน สะระแหน่ อร่อย ว่าจะไปซื้อไหมมันได้ซื้อต้มเดียว <laughs> อร่อยเจ้า มันก็ไข่ต้ม ในนี่ก็มีไข่ต้มเลยละ ที่ทำคลิปเมินเนี่ย เจ็ดนาที อันนี้ทำเพื่อ YouTube อะเจ้าเนอะ ตีทำเมินเดี๋ยวริ้วอะเฮาเฮาลงอันนี้ไปปกตัดว่าเฮาลงต่อใด ถ้าเอาลงเหมือนเดี๋ยวมันก็ตัด แต่นี่ทำเพื่อ YouTube
เออ น่ะ เออ
อร่อย อืม หือ
มันมาแท้
ต้นหอมจะล้ำ อันนี้จีไว้ฮื้อเปิ่นแล้ว เพราะว่าเปิ่นกินได้เฮากินบ่ได้เนาะ มันเผ็ด นี่ใส่สองแก่นบ่ได้ยังเผ็ดเลยเจ้า อืม เนาะ ตำมะเขือหรือซุปมะเขือ กินผัก การขับถ่ายดี กินเยอะๆ อิ่มละ คลิปต่อไปมาเจอกันใหม่นะเจ้า คลิปนี้ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม ขอบคุณสำหรับ ขอเฮือน พ่อแม่พี่น้อง ติดตามกันในคลิปนะเจ้าเน้อ บัดนี้ไปต่อต่อของคนอื่น ถ้าเฮาเข้าไปสวัสดีคนอื่น เฮาจะไปต่อข้างหลัง ว่าติดตามด้วยนะ ติดตามด้วยนะ บัดดีนะเจ้าเน้อ บัดดีทำ เอ ไอ เปิ่นมาชอบ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาติดตามในริ้วของใครของมันนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบายเน้อ